สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามาร่วมรับฟังพระพรด้วยกันในวันนี้นะครับพี่น้องครับพระคำให้ชีวิตในวันนี้เป็นของวันจันทร์ที่เจ็ดกันยายนสองพันยี่สิบ หัวข้อคืออย่าแปลกใจที่เราทนทุกข์เพื่อพระคริสต์หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสิบสองถึงข้อสิบหกครับ เนื้อหาเมื่อวันศุกร์ที่สี่กันยายน สองพันยี่สิบนะครับหนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อเจ็ดถึงสิบเอ็ดอัครทูตได้ อัครทูตเปโตรได้เตือนเราว่าอวสานของสิ่งทั้งปวงมาใกล้แล้วเพราะฉะนั้นพวกท่านจงมีสติสัมปชัญญะ จงรู้จักสงบใจเพื่อการอธิษฐานเหนือสิ่งอื่นใด จงรักกันและกันให้มากเพราะความรักให้อภัยบาปมากมายได้ พวกท่านจงต้อนรับเลี้ยงดูกันและกันโดยไม่บ่น ตามที่ แต่ละคนได้รับของประทานก็ให้ใช้ของประทานนั้นปรนนิบัติกันและกัน ห้าประการนี้ครับพี่น้อง ให้เรากระทำดังเช่นเป็นผู้รับมอบฉันทะที่ดีเกี่ยวกับพระคุณนานาประการของพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะได้รับพระเกียรติในทุกสิ่งทางพระเยซูคริสต์ขอพระสิริและอานุภาพจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจอาเมน พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้านะครับที่ท่านเปโตรได้หนุนใจให้เราได้ใช้ชีวิตของเรานั้นอย่างเป็นพระพรแก่กันและกันเพราะเหตุองค์พระเยซูเจ้าได้เสด็จมาเพื่อทนทุกข์ตายเพื่อไถ่บาปเราขอบคุณพระเจ้าดังนั้นเราควรจะตอบสนองต่อพระองค์ห้าประการนี้นะครับวันนี้ครับเรามาต่อเนื่องกันท่านอัครทูตเปโตรหนุนใจคนที่ถูกข่มเหงว่าให้ชื่นชมยินดีในความทุกข์ร่วมกับพระคริสต์หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสิบสองถึงข้อสิบหก ขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจนะครับ ท่านทั้งหลาย ท่านที่รักทั้งหลายอย่าแปลกใจกับความทุกข์ยากแสนสาหัสที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกท่านเพื่อทดสอบพวกท่านนั้นราวกับว่าสิ่งประหลาดเกิดกับพวกท่านแต่จงชื่นชมยินดีเสมอที่ได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระองค์ปรากฏพวกท่านก็จะชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้น ถ้าพวกท่านถูกด่าเพราะพระนามของพระคริสต์พวกท่านก็เป็นสุขเพราะว่าพระวิญญาณแห่งพระสิริคือพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตกับพวกท่าน แต่อย่าให้ใครในพวกท่านทนทุกข์ฐานเป็นฆาตกรหรือเป็นขโมยหรือเป็นคนทำชั่วหรือคนเป็นคนที่ยุ่งที่เที่ยวยุ่งกับธุระของคนอื่นแต่ถ้าท่านทนทุกข์เพราะได้ชื่อว่าเป็นคริสตชนก็อย่าให้คนนั้นละอายเลยแต่ให้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพราะชื่อนั้น พี่น้องครับผมทวนพระคำข้อนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านที่รักทั้งหลายอย่าแปลกประหลาดใจอย่าง ในความทุกข์ยากแสนสาหัสที่กำลังเกิดขึ้นกับพวกท่านเพื่อทดสอบพวกท่านนั้นราวกับว่าสิ่งประหลาด เกิดขึ้นกับท่านแต่จงชื่นชมยินดีเสมอที่ได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์เพื่อว่าเมื่อพระสิริของพระองค์ปรากฏพวกท่านก็จะชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้น ถ้าพวกท่านถูกด่าเพราะพระนามของพระคริสต์พวกท่านก็เป็นสุขเพราะว่าพระวิญญาณแห่งพระสิริคือพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตกับพวกท่านแต่อย่าให้ใครในพวกท่านทนทุกข์ฐานเป็นฆาตกรหรือเป็นขโมยหรือเป็นคนทำชั่วหรือเป็นคนที่เที่ยวยุ่งกับธุระของคนอื่นแต่ถ้าทนทุกข์เพราะได้ชื่อว่าเป็นคริสตชนก็อย่าให้คนนั้นละอายเลย แต่ให้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพราะชื่อนั้นนะครับพี่น้องครับ ท่านอัครทูตเปโตรได้กล่าวว่าอย่าแปลกใจกับความทุกข์ยากแสนสาหัสที่เกิดกับเราราวกับสิ่งประหลาดกำลังเกิดกับเรา เพื่อทดสอบเราพี่น้องครับหากเกิดความทุกข์หนักมากกับเราอย่างไม่สมควรเกิดขึ้นกับเราเราย่อม แปลกใจครับและยิ่งเกิดเหตุนั้นเพื่อทดสอบเราราวกับเกิดขึ้นอย่างไม่น่าเกิดท่านเปโตรเสนอให้เราชื่นชมยินดีเสมอที่ได้มีส่วนในความทุกข์ยากของพระคริสต์ สิ่งที่ท่านเปโตรบอกเราครับว่าเมื่อเกิดเหตุที่เราต้องทนทุกข์เพราะมาเชื่อในพระคริสต์ให้เราชื่นชมยินดีสิ่งนี้ช่างตรงข้ามกับอารมณ์ของเรามากนะครับที่เราจะมีความยินดีกับเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้นกับเรา แสดงว่าใครก็ตามที่มาเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าเขาจะถูกข่มเหงอย่างไม่ยุติธรรมเพราะเขาไม่ได้ทำสิ่งใดผิดแต่ก็จะเกิดการข่มเหงต่อเขาขึ้นเพื่อทดสอบเขาว่าเขายอมรับการข่มเหงนั้นได้โดยไม่ตอบโต้แก่คนที่กระทำไม่ดีต่อเขา พระเยซูทรงสอนพวกสาวกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบแปดถึงยี่สิบห้าว่าถ้าโลกนี้เกลียดชังพวกท่านก็จงรู้ว่าโลกเกลียดชังเราก่อนถ้าพวกท่านเป็นของโลกโลกก็ย่อมจะรักคนที่เป็นของโลกเองแต่เพราะท่านไม่ได้เป็นของโลกคือเรา เราเลือกท่านออกจากโลกเพราะเหตุนี้โลกจึงเกลียดชังท่าน จงระลึกถึงคำที่เรากล่าวกับพวกท่านแล้วว่าบ่าวไม่ได้เป็นใหญ่กว่านายถ้าพวกเขาข่มเหงเราเขาก็จะข่มเหงพวกท่านด้วยถ้าเขาปฏิบัติตามคำของเราเขาก็จะปฏิบัติตามคำของพวกท่านด้วยแต่เขาจะทำ ทุกสิ่งเหล่านี้แก่พวกท่านเพราะนามของเราเพราะเขาไม่รู้จักผู้ทรงใช้เรามา ถ้าเราไม่ได้มาสั่งสอนพวกเขา เขาก็คงจะไม่มีบาป แต่เดี๋ยวนี้พวกเขาไม่มีข้อแก้ตัวในเรื่องบาปของเขา คนที่เกลียดชังเราก็เกลียดชังพระบิดาของเราด้วย ถ้าในท่ามกลางพวกเขา เราไม่ได้ทำสิ่งซึ่งไม่มีคนอื่นทำเลย พวกเขาก็จะไม่มีบาป แต่เดี๋ยวนี้เขาเห็นและเกลียดชังทั้งตัวเราและพระบิดาของเรา ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้เป็นจริงตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ของเขาที่ว่าเขาเกลียดชังเราโดยไม่มีสาเหตุ พี่น้องครับ องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงสอนและยืนยันกับพวกเราที่เป็นคริสเตียนเชื่อในพระองค์นะครับว่าคนที่ไม่เชื่อในพระเยซูคริสต์บางคนจะตั้งแง่เกลียดชังพวกเราที่เป็นคริสเตียนโดยไม่มีสาเหตุครับ นอกจากที่เรามาเป็นคริสเตียนเขาจึงได้เกลียดชังเราแม้พวกเขาจะเห็นเราทำความดีพวกเขาก็จะไม่พอใจเราอยู่ดีครับและหาทางที่จะทำสิ่งไม่ดีต่อเราส่วนเรานั้นการทำไม่ดีต่อเราเป็นสิ่งที่ทดสอบเราครับว่าเราจะอดทนได้หรือไม่ได้ที่จะไม่ทำสิ่งร้ายตอบแทนกลับไปแต่มอบฝากไว้กับพระเจ้าและให้ทำสิ่งดีตอบแทนคนที่ทำไม่ดีต่อเราเราอาจจะรู้สึกไม่ยุติธรรมเลยนะครับอัครทูตเปโตรจึงได้สอนต่อไปในข้อสิบสามว่าเมื่อเจอเหตุข่มเหงเราเพราะเราเป็นคริสเตียนนั้นให้เราจงชื่นชมยินดีเสมอที่ได้มีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระคริสต์เพราะพระเยซูคริสต์นั้นถูกข่มเหงโดยถูกจับไปตรึงที่กางเขนและที่นั่นครับพระเยซูทรงไถ่บาปผิดในมนุษย์ ในชีวิตของมนุษย์ทุกคนรวมทั้งเราด้วยทำให้เราและคนทั้งโลกกลายเป็นคนชอบธรรมได้ดังนั้นให้เรามีความชื่นชมยินดีเพราะเรากำลังมีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระเยซูคริสต์ที่บนกางเขนนั้นด้วยกันกับพระองค์นะครับอีกครั้งครับท่านเปโตรบอกเราในข้อสิบสี่คือถ้าพวกท่านถูกด่าเพราะพระนามของพระคริสต์ท่านก็เป็นสุขคือให้ท่านยอมรับการถูกด่าเพราะเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราครับและอีกครั้งครับที่ข้อสิบหกแต่ถ้าท่านทนทุกข์เพราะได้ชื่อว่าเป็นคริสตชนก็อย่าให้คนนั้นละอายเลยแต่ให้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพราะชื่อนั้น จงชื่นชมยินดีเสมอจงเป็นสุข และอย่าละอายเลยแต่ให้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเพราะชื่อนั้นนี่ยากมากใช่ไหมครับแต่เราใคร่ควรดูดีๆถึงสิ่งที่เปโตรให้เหตุผลของการชื่นชมยินดีก็คือว่าเมื่อพระสิริของพระองค์ปรากฏพวกท่านก็จะชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้น และ เพราะว่าพระวิญญาณแห่งพระสิริคือพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตกับพวกท่าน นี่หมายถึงว่าเมื่อพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาครั้งที่สองพระองค์จะมาดังผู้พิพากษาโลกนี้ครับและเราจะปิติยินดีเพราะเราอยู่ฝ่ายพระองค์เราจะได้รับคำชมและเราทำอย่างนั้นได้เพราะพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในเราคำอธิบายนี้ให้การปลอบโยนใจเรามากใช่ไหมครับและให้เรามั่นใจได้ครับว่าเรากำลังทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าละของพระเจ้าแล้ว สิ่งที่ท่านเปโตรไม่อยากให้เราเป็นคือถ้าเราถูกข่มเหงเพราะเราเป็นฆาตกรหรือว่าเป็นคนขโมยเป็นคนทำชั่วหรือเป็นคนที่เที่ยวยุ่งกับธุระของคนอื่นคือไปทำสิ่งที่เลวร้ายแน่นอนครับเราจะถูกเกลียดชังแน่ๆ พระเยซูเองทรงยืนยันให้เราอดทนเมื่อถูกข่มเหงว่า ในมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบสองนะครับว่าจงชื่นชมยินดีเพราะว่าบำเหน็จของพวกท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์เพราะพวกเขาข่มเหงบรรดาผู้เผยพระวจนะที่อยู่ก่อนท่านเหมือนกันขอบคุณพระเจ้าครับในโลกนี้เราต้องอดทนด้วยความชื่นชมยินดีแล้วเราจะมีบำเหน็จบริบูรณ์ในสวรรค์ขอพระเจ้าช่วยเรามีส่วนร่วมในความทุกข์ยากของพระเยซูคริสต์นั้นและนี่อาจเป็นหนทางครับที่เราจะได้อธิบายให้เขาฟังได้ว่าถึงแม้ว่าเรามีถึงถึงว่าเรามีความหวังใจอะไรในความรอดในพระเยซูคริสต์ ให้กับคนที่ข่มเหงเราได้ยินความจริงนี้และในที่สุดเราอาจนำเขามาเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าได้นะครับนี่จะยิ่งเป็นความยินดีสองเท่าทีเดียวครับผมมีสองคำถามครับคำถามให้ชีวิตเป็นของวันจันทร์ที่เจ็ดกันยายนสองพันยี่สิบนะครับหัวข้ออย่าแปลกใจที่เราทนทุกข์เพื่อพระคริสต์หนึ่งเปโตรบทที่สี่ข้อสิบสองถึงสิบหก ท่านเคยพบการข่มเหงเพราะความเชื่อในพระคริสต์ของท่านอย่างไรบ้างครับเวลานั้นท่านโกรธหรือท่านไม่ชอบอย่างไรและพระคำที่เรียกให้เราชื่นชมยินดีเป็นสุขไม่ละอายเกิดขึ้นกับท่านอย่างไรบ้าง คำถามที่สองครับหากท่านเคยพบการข่มเหงการทำการดีตอบการข่มเหงนั้นเป็นเรื่องยากไหมครับอะไรทำให้ท่านสามารถตอบแทนด้วยการทำดีได้ ทบทวนสองคำถามนี้แล้วนำไปแบ่งปันในกลุ่มเซลล์ในคริสตจักรของท่านนะครับอธิษฐานด้วยกันครับ โอพระบิดาเจ้าข้าเป็นเรื่องแปลกประหลาดจริงๆที่การมาเป็นคริสเตียนเราจะถูกข่มเหงโดยคนที่ไม่เชื่อบางคนที่เกลียดชังพระเจ้าและเกลียดชังเรา และเขาข่มเหงเราแต่เป็นเรื่องแปลกประหลาดยิ่งกว่านั้นอีกที่เราเองจะชื่นชมยินดีได้ที่เราเองจะเป็นสุขได้เพราะเหตุเรากำลังร่วมทุกข์กับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าซึ่ง สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนทนทุกข์นั้นเพื่อไถ่บาปมนุษย์ทั้งโลกนี้ให้รอดและเปลี่ยนคนทั้งโลกนี้ที่มาเชื่อในพระเยซูนั้นให้กลายเป็นคนชอบธรรมได้เราขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณที่เมื่อวันที่พระเยซูเสด็จกลับมาพระสิริของพระองค์ จะปรากฏชัดพระองค์จะเข้ามาพิพากษาเวลานั้นเราจะชื่นชมยินดีจนเนื้อเต้นเราจะเต็มไปด้วยความสุขเพราะว่าเราเองจะมี บำเหน็จของพระเจ้าบริบูรณ์ในแผ่นดินสวรรค์ขอบพระคุณพระเจ้าขอพระเจ้าช่วยเราอดทนช่วยเรา กล้าหาญที่จะทำดีตอบแทนกลับไปและกล้าหาญที่จะเป็นพยานให้กับเขาฟังถึงเรามีความหวังใจเช่นนี้ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้อย่างไร เพื่อให้โอกาสที่เขาจะมารู้จักกับพระเจ้าและรอดในองค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยเช่นเดียวกันกลายมาเป็นคนที่รับการข่มเหงจากคนที่ข่มเหงคนอื่นเพราะเกลียดชังคริสเตียนกลายเป็นคนที่รักพระเจ้าแล้วก็มาเป็นคริสเตียนขอพระเจ้าอวยพระพรขอขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ เป็นเรื่องแปลกประหลาดที่เราเองจะเจอเรื่องไม่ดีแต่เป็นเรื่องประหลาดกว่าที่เราสามารถชื่นชมยินดีได้ที่เราสามารถเป็นสุขได้และเราที่เราสามารถไม่ละอายแต่ สรรเสริญพระเจ้าได้เพราะนี่เป็นโอกาสครับที่เราจะทำดีตอบแทนกลับไปยังคนที่ทำไม่ดีต่อเราเพราะเราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าและนั่นเป็นโอกาสที่เราจะเป็นพยานกับเขาได้และเป็นโอกาสที่จะนำเขามารู้จักกับพระเจ้าได้ให้ความสุข เป็นของท่านและความเปรมปรีเป็นของท่านเมื่อท่านนำคนนั้นที่ข่มเหงท่านมาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าได้ขอพระเจ้าอวยพรท่าน สวัสดีครับ
In Christ alone, my hope is found. He is my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought.